วันละสี่วันเข้าใจว่าเฮ้ยคนยังไม่ได้มั่นใจกับหวยลาวเจนุกนะยอมรับอ่ะเจเป็นคนที่พูดตรงๆตรงไปตรงมาไม่เคยตอแหล นะคะถ้าหวยเข้าอันไหนบอกเข้าถ้าหลุดบอกหลุด นะคะอันไหนปังบอกปังให้ตามได้นะคะเจ๊ยอมรับว่าหวยลาวช่วงนี้เจ๊ไม่ปังเลยอ่ะแบบนี้ถ้าอยากตามก็ตามดูได้ตามขำๆน่ารักน่ารักพอนะคะเออนะคะเผื่อวันนี้อาจจะปังเนาะตามเล่นๆขำๆหรือถ้ายังไม่อยากตามรอดูเพื่อนเล่นก่อนก็ได้นะคะพักดวงก่อนก็ได้ค่ะทุกคนทุกคนไม่ต้องฝืนดวงตัวเองนะคะถ้ารู้สึกว่าดวงยังไม่มาตอนนี้นะคะก็พักดวงก่อนเนาะ แม่ๆเนาะอ่ะใครจะเอาเลขหนูกด double click ลิงก์ที่หนูปักหมุดให้ได้ไหมคะ จิ้มแล้วกดเพิ่มเพื่อนเลยค่ะตอนนี้เลยค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะลงเลขให้นะคะรัฐบาลเดี๋ยวจะรอโทรหาน้องนายด้วยนะคะงวดนี้ก็ไม่มีสูตรคำนวณเหมือนเดิมค่ะใช้เลขการขอเอา แม่แป๊บนึงพยาบาลยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เออแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหมูเร่งให้ก็ไม่หมูก็คิดว่าจะเสร็จแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวตามให้ โอ๊ย ทุกคนนี่ทุกคนคลิกตรงนี้นะ เจ๊ให้เลข ใจเลขพระจดในครับ เจ๊จะให้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊รอรอปล่อยก่อนนะ กดลิงก์ตรงนี้เลยถ้าไปเจออย่างนี้แล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะอายุพระใหม่ยี่สิบแปดปีค่ะวันนี้อายุพระใหม่ที่เจ๊เป็นเจ้าภาพนะคะวันนี้เป็นวันเกิดของพระพอดีด้วยแล้วพระเลือกจะบวชวันนี้ด้วยค่ะวันเกิดอายุเต็มของพระวันนี้ที่เจ๊เป็นเจ้าภาพคือยี่สิบแปดค่ะอายุพระ ครบยี่สิบแปดนะคะ ที่เจ๊ได้เป็นเจ้าภาพงานบวชในวันนี้นะคะอ่ะเข้าไปรับเลขที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ นะคะคือพระอยากบวชมากๆทุกคนรู้ไหมว่าพระบวชสามเดือนเลยนะที่เจ๊เป็นเจ้าภาพกับเพื่อนอ่ะคือบวชสามเดือนเลยทุกคนแล้วพระบอกว่า ถ้าสมมุติแบบดีแบบเหมือนถ้าเขาซึ้งแบบถ้าเขาแบบ เหมือนอันนี้ไม่รู้นะเจ๊เจ๊นึกคำพูดไม่ออกถ้าสมมุติแบบ ถ้าบวชแล้วโอเคเขาพระองค์เนี้ยจะบวชตลอดชีวิตเลยทุกคนคิดดูดิแบบ เฮ้ยแล้วแบบถ้าพระสมมติพระท่านบวชตลอดชีวิตคือเราแบบ ไม่รู้จะแบบปลาบปลื้มยังไงเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระได้บวชแบบ อย่างแบบว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องแบบอะไรเนาะเพราะว่าเหมือนพระที่เขาจะบวชแต่ว่าเขายังไม่พร้อมอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพระองค์นี้ยังไม่พร้อมพระท่านนี้ยังไม่พร้อมจากการบวชแต่ว่าอยากบวชมากเจ๊ก็เลยได้เป็นเจ้าภาพนะคะร่วมกับเพื่อนนะคะก็คือแบบ และนี่พระบวชถึงสามเดือนนะไม่ใช่ว่าเจ็ดวันสี่วันนะคะ ไม่ได้บวชเจ็ดวันไม่ได้บวชสิบวันนะบวชสามเดือน สามเดือนเลยค่ะสามเดือนแรกเลยสามเดือนเต็มๆก่อนแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวพระจะบวชตลอดชีวิตด้วยนะคะเจ๊แบบ รู้สึกว่าอืม เนาะอนุโมทนาบุญสาธุเลยเนาะทุกคนเนาะโอ้ดีใจที่ได้แบบกำลังคิดว่าอยากทำบุญใหญ่ๆอยู่เลยอ่ะอ่ะทุกคนกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้แล้วกดเพิ่มเพื่อนใครจะเอาเลขของหนูนะคะเข้าไปกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะเดี๋ยวหนูลงเลขให้ double click ลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆตอนนี้เลยค่ะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครจะเอาเลขรัฐบาลไทยเข้าไปรอที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ขออนุโมทนาบุญกับคนทุกคนด้วยนะคะคนที่สมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเจ๊ทุกคนนะคะได้เป็นส่วนหนึ่งทุกๆคนด้วยค่ะนะคะ อ่ะทุกคนขานะคะกดลิงก์ตรงนี้แล้วกดเพิ่มเพื่อนนะเดี๋ยววันนี้ถ้าใครแบบ เจ๊เข้าใจว่าหวยลาวเจ๊ไม่ปังเนาะถ้าใครแบบว่าเอ้ยยังไม่อยากตามเจ๊ก่อนไม่เป็นไรดูแนวทางเจ๊ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งตาม อย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งตามหวยลาวเจ๊อย่าเพิ่งตามค่ะให้ให้ดูก่อน ดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งตามดีกว่าเพราะยังไม่ปังเลย สามเดือนแปลว่าหนึ่งพรรษาเหรอใช่ปะ สามเดือนแปลว่าหนึ่งพรรษาใช่ไหมวันนี้จะออกจากโรงพยาบาลเหรอคะเลขห้องออกได้นะใช่ค่ะออกจากโรงพยาบาลแปดศูนย์แปดวันนี้ต้องออกนะอยู่ตั้งแต่มาสิบวันคือยังไม่ออกเลยแปดศูนย์แปดเนี่ย
อยู่มาสองอาทิตย์อะไม่ออกเลยอะไปออกข้างหน้าหมดอะ
เออ แปดศูนย์แปดต้องมาเด้อวันนี้เด้อ นะคะเอากดจิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆให้เลยนะแม่แม่นะเดี๋ยวหนูลงเลขให้กับแม่แม่ทุกคนนะคะขออภัยดาวโจนส์พักนี้ด้วยนะคะดาวโจนส์พักนี้คือบอกเลยว่าสูตรเปลี่ยน ดาวโจนส์พักตามก่อนก็ได้ดาวโจนส์เจ๊สูตรเปลี่ยนเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนพลิกเลยเจ๊ต้องมานั่งจับทางใหม่นะคะขอเวลาเจ๊หน่อยนะเออเพราะว่า เจ๊เจ๊จะ คือเวลาคนคิดแนวทางค่ะเขาก็จะถ้าสมมติสูตรไหนสูตรเดิมปังก็จะคิดแต่สูตรเดิมก่อน นะคะแต่ว่าตอนเนี้ย สูตรเก่าอ่ะมันเปลี่ยนแล้วมันเริ่มเปลี่ยนแล้วทุกคนถ้าสังเกตว่าดาวโจนส์เจ๊แทบจะไม่ค่อยเข้าเลยเข้าน้อยมาก นะคะมันสูตรเปลี่ยนเดี๋ยวเจ๊ขอขอทำการบ้านกับดาวโจนส์ใหม่นะคะ เออทุกคนก็อย่าเพิ่งตามก็ได้อันนี้เจ๊พูดตรงๆนะก็อย่าเพิ่งเดี๋ยวรอสูตรคงที่แล้วเจ๊บอกให้อัดก็คืออัดได้เลย นะคะกับดาวโจนส์นะคะสูตรเปลี่ยนเจ๊ต้องต้องต้องนั่งทำดาวโจนส์ใหม่ทั้งหมด นะคะวันนี้หุ้นเด้งมากยินดีด้วยค่ะอ่ะเดี๋ยวเจนุ้งขอตัว ออกก่อนโรงพยาบาลก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีกับหนูนะคะ รอนะคะเดี๋ยวเราเริ่มใหม่สูตรเปลี่ยนทั้งสามรัฐและดาวโจนส์สารภาพเลยว่าสามรัฐดาวโจนส์สูตรเปลี่ยนเคลื่อนหมดเลยต้องมานั่งจับทางใหม่เดี๋ยวเจ๊สัญญาว่าเจ๊จะพาทุกคนกลับมาปังอีกแน่นอนค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะอนุโมทนาบุญ